โอเคครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่น Nakroth เทคนิคเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นการ combo หรือว่าการเดินเกมใน patch ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งอัปเดตมาเนาะ ก็อาจจะมีการเดินเกมเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ตาม meta แต่เนี้ยเดี๋ยวผมจะ มา tag อ่ามา tag creep offlane เนาะ แล้วก็จะตี creep ตัวเล็กแล้วก็กลับกลับ buff ฟ้านะครับผม อันนี้ผมไม่ได้อัพ skill หนึ่งอ่ะผมลืมอัพ skill หนึ่งนะครับ อัพ skill สองมา จริงๆต้องอัพ skill หนึ่งนะ เขาทุบไปแล้วนะครับเขาเอา flicker มาโอเค โอ้ถ้าผมเอา skill หนึ่งนี้อาจจะได้ลิงได้เลยนะครับ เสียดายอยู่ ผมลืมไปเลย ถ้าเล่นประมาณนี้ก็อัพ skill หนึ่งมานะ นี่ครับ tag creep เสร็จแล้วเราก็มาตี creep ตัวนี้ แล้วก็เรียก offlane มาอ่ามา tag blue ของเรานะครับ มันจะทำให้การเงินของเราค่อนข้างจะดีนะ โอเคประมาณนี้นะครับ แนะนำให้วิธีนี้แนะนำให้แบบเล่นเฉพาะมากับเพื่อนนะครับ อันนี้ผมกดมาห้าเนาะ กดกับคนดูนะครับ มาห้าคน ก็สามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับ จะเป็นป่าตัวตัวอะไรก็ได้นะครับ พวกคีล่าพวกอ้อยก็สามารถเล่นประมาณนี้ได้ แต่ถ้าในทีมมีตีมี่เนี่ยก็เรียกตีมี่มา tag ด้วยนะครับผมเลนบนไม่จะ ก็จะเป็นสามคนนะครับ เป็น offlane เป็น roam เป็นป่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ให้ offlane เนี่ย เอ่อมา tag มาฟ้าเรานะครับ แล้วก็ creep เล็ก แล้วก็ลงตาม timing เลยเนาะ โอเคครับ มา เดี๋ยวเราฟาร์มจบล่างแล้วกันนะครับ โอเค อาจจะได้สักตัวนึงนะ มวยโดนหอกนะครับ โดนลิงด้วยหนีตาย นี่คือข้อดีของการมอง minimap นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นมวยเขาโดนหอก เราก็สามารถเข้าได้เลยเนาะ โอเค พอแล้วนะครับ ก็ค่อยเล่นเนาะ คาเฟ่เขา flicker ไปแล้วนะ เฮ้ยแต่เล่นได้นะตรงนี้ โอเคครับ ได้โอเมนมาตัวหนึ่ง ตรงกลางอาจจะเล่นยากนะครับ เพราะว่าริโป้กับ offlane เขาอาจจะมาแล้วลิงกับริโป้เนาะ เดี๋ยวเราตีมังกรเลยนะครับ แต่อันนี้ก็เปิดได้สวยนะ อาจจะแบบไหลได้อยู่นะครับ combo Nakroth ก็ไม่มีอะไรมากนะ อย่างที่สอนไปนะครับ ก็กด skill สอง dash ไปนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งงัดตีก่อนสองทีแล้วค่อยกด ulti นะ ย้ำว่าตีก่อนสองทีนะครับ มันจะทำให้เรา damage burst ตายได้ชัวร์ขึ้นนะฮะ เพราะว่าเวลาเราปาดไปแล้วทีนึงเนี่ย แล้วเราแบบตีอีกทีนึงแล้วค่อย ulti เนี่ย มันจะมันจะตีไวนะครับ แบบปาดปุ๊บมันก็จะตีเลยนะ ถ้าแบบเราตีครั้งที่สองติดคีก่อนกด ulti เนี่ย ถ้ามันติดคีเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับ มันจะ burst ไวมาก ลิงน่าจะตายนะโอเคครับ เล่นเชิงกับมวยไปครับ ปึ๊บปึ๊บ มวยเขาเนี้ยยืนนิ่ง เอ้ยหมิ่นประมาทจัดเลย เอ้ เอ้ยเขายังจะเล่นต่อเหรอ dash มาตรงนี้ครับ โอเค เขากด auto นะเมื่อกี้ ผมก็แบบ คือจะ dash หลบ ulti ไง คิดว่าเขาจะ dash เอ้ยคิดว่าเขาจะแบบกด ulti ใส่ผมเลยนะครับ แต่เขากด auto นะ มันก็เลยไปทาง คือไปทางที่ผมพุ่งไปพอดีนะครับ เออ ไปครับฟ้าเหมือนเดิมนะเกมเราก็ค่อนข้างนำนะครับตีกลางเลยนะครับยังไงเพื่อนเราก็มาช้าอยู่แล้วเพิ่งเกิดกัน จะได้ไปเดินเกมนะ อุ้ยงัดไปโดนคลิป ก็ patch ใหม่นี้นะเขาก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ nerf ไม่ได้ buff อะไรเลยนะ แต่เนี้ยผมจะออกเป็นรองเท้าเกาะแล้วกันนะครับคุณดูเพราะว่าเราเจอเป็นลิงเนาะ สู้คาเฟ่ได้ด้วยนะรองเท้าเกาะ ค่อนข้างดีเลยค่อนข้างคุ้มเลยนะ เราดูครับ ดูแบบดีๆปึ๊บปาดทันทีแล้วออกครับผมอันนี้ก็จะเป็น combo คร่าวๆเวลาเราแบบเน้นต่อศัตรูนะครับ สองหนึ่งปาดแล้วก็หนึ่งออกมานะประมาณนี้นะ แต่ถ้า combo เต็มสูบก็
余裕だ。
ปาดปุ๊บตีปกติหนึ่งทีนะครับแล้วค่อย ulti แล้วแต่จังหวะนะถ้าจังหวะมัน บีบบังคับให้ ทีเดียวก็ ไม่เป็นไรนะครับกดแค่ทีเดียวแบบ พุ่งไปแล้วก็ skill หนึ่งปาดแค่ทีเดียวแล้วก็กด ulti ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจไฟนั้น เน้นความไว เดี๋ยวเราตี blue ก่อนนะ บนสองตัวเรารับยากนะครับเพราะว่าเขามีมวยดักอยู่ภูมิข้างหน้าผม เดี๋ยวเรารอยีน่าเล่นให้ก่อนนะ โอ้ยงัดไม่โดนเขาถ่ายพอดีนะ โอ้ยติดทีติดทีโอ้ยติดทีโอ้โห ติดทีทุกดอกเลยนะ โอ้โหลิงปรับมาใหม่ก็คือแบบคีดีมากเลยนะเมื่อกี้ติดคีผมสองดอกอะเมื่อกี้ ปาด ลิงก็โดนปรับมาเหมือนกันนะครับเผื่อคนดูเอ่อคนดูไม่รู้แย่งได้โอเคแต่ออกไม่ได้ ซิปมีอมไหมโอเคขอบคุณมาก โอเคไปไปกันต่อครับเราเริ่มโยนแล้วเดี๋ยวผมจะตายแค่สองตัวนะตอนเนี้ยมา
余裕だ。
ปึ๊บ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 สู้ไม่ไหวก็ออกครับเราแดดโอเคแดดมาทางนี้แล้วก็แดดไปอีกทางหนึ่งยังไงเรางัดให้เพื่อนนะเรา skill ปุ๊บงัดให้เพื่อนแล้วออกมาโอเค วันนี้นะ เน้น step เข้าเข้าออกออกประมาณนี้นะครับไม่ต้องเข้าสุดก็ได้นะเพราะว่า damage เราก็ไม่พอที่จะฆ่าเขาอยู่แล้วนะเมื่อกี้ ก็เน้นแบบเข้าออกเข้าออกไปนะครับรอซื้อ skill นะทำซีซีนะครับยกให้เพื่อนก็ ถือว่าทำซีซีให้ส่วนหนึ่งนะ ได้ไหมเนาะ
やっちまえ。
งัดทีหนึ่งปุ๊บปุ๊บออกเห็นปะผมจะแบบ ปาดสองทีได้เมื่อกี้ บางทีอาจจะดูไม่ทันเห็นปะดูดิดูผมตี creep เมื่อกี้ดิ ดูนะ skill สอง ปุ๊บปุ๊บเห็นปะมันจะตีปกติรอบที่สองอ่ะมันจะตีไวมากหลังจากที่เราปาดไปอ่ะ อันนี้แหละเป็น combo ที่ดีนะครับผมเวลาต่อแนะนำให้ใช้อย่างนี้ พุ่งเข้าไปฟันสองทีแล้วก็ออกมา ถ้าติดคีเขาก็จะเจ็บมากเลยนะครับ ทำ wave ครับ ตัด wave ตรงนี้เลยนะ เพราะว่า creep เรามาแล้ว แล้วเราก็ รอป้อม เดี๋ยวรอป้อมล่างเลยนะครับ รอป้อมล่างเลย ลิงมาเขาสู้ผมมาได้อยู่แล้ว ตอนนี้ เรามีรองเท้าก่อนแล้วนะ แล้วก็เงินรวยกว่าด้วยนะครับ แล้วก็สู้ลิงได้ละ ริปโป้เล่นเป็น damage ลิงอยู่แถวๆนี้นะ โอเคไม่มี อยู่ข้างบนครับสองตัวโผล่ละ เราเห็น timing เขาแล้วนะ เผื่อลิงจะมาลัดนะ รอนะครับ เราไม่ต้องรีบออกนะครับ แบบเวลาเราจะเข้าอ่ะ เข้าจังหวะไหนดีที่สุดก็คือเข้าจังหวะสองครับ เป็นจังหวะที่ดีที่สุดของ Nakroth แล้วนะ
余裕。
ถ้าเทียบกับเข้าจังหวะแรกอย่างนี้ได้ น่าจะได้ลิงนะครับมีน่าน่าจะเตะโดนโอเค เราดูเชิงครับ ปาดหนึ่งทีไม่ต้องเข้าสุดนะ ยกให้หนึ่งทีแล้วก็ออกครับ ปาดอีกหนึ่งทีตายเรียบร้อย เห็นปะเล่นประมาณนี้นะครับไม่ต้องเข้าสุดนะ ยังไงเรา skill และ cooldown อยู่แล้ว ชิวๆเรารอได้ การเข้าที่ดีที่สุดของ Nakroth ก็คือการเข้าจังหวะสองนะครับ ให้เพื่อนแบบเล่นให้ก่อนนะ ให้เพื่อนเล่นให้ก่อนแล้วเราค่อยเข้าจังหวะสองนะครับ ก็คือให้เพื่อนเล่นไปก่อนแล้วเราแบบซุ่มรอนะครับ มันจะเป็นจังหวะที่ศัตรูไม่ทันได้ตั้งตัวนะ ตอนที่เราเข้าไปแบบศัตรูเขาไม่มี skill แล้วแบบ ใช้ skill ไปแล้วนะครับพวก skill หนีพวก flick ก็อาจจะใช้ไปแล้ว มีทำให้เราเนี่ยเข้าจังหวะสองแล้วแบบเก็บ kill ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีโอกาสรอดสูงมากขึ้นนะ ประมาณนี้ ถ้าเราเข้าจังหวะแรกอ่ะ มันได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเราต้อง ต้องแลกมาสักตัวหนึ่งนะ บางทีก็อาจจะตายเลยนะครับ ถ้าเขาอยู่สักตัวสองถ้าเขาแบบอยู่สักสี่ห้าตัวอะไรประมาณนี้นะ พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่มีดาบถึกอ่ะ คือเราอาจจะตายได้เลยนะครับ เพราะว่า damage มันถาโถมเข้ามาหาเราไง เวลาเราเข้าไปปุ๊บกด ulti แล้วก็จะกลายเป็นเป้านิ่งนะครับ มีทำให้ทีมตรงข้ามเนี่ย สาด skill มาหาเราได้นะ ปึ๊บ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 โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือเข้าจังหวะแรกนะ ถามว่าดีไหมก็คือดีนะครับ เมื่อกี้ผมกด ulti แล้วโอเมนอ่ะเขา ล็อกผมพอดีนะเมื่อกี้ โอเมนเขาจะ skill ล็อกผมโดยที่ผมอ่ะมี passive ของ skill ulti อยู่นะครับ ก็คือการสถานะก็คือ คือจะผมจะไม่โดนล็อกนะครับเมื่อกี้ถือว่า ซื้อ skill โอเมนมาได้นะครับเมื่อกี้ถือว่าคุ้มอยู่ แล้วผมก็รอดด้วย ก็คือจะทำได้ก็ต่อเมื่อเกมตามนะครับ ถ้าเกมตามทีนึงนี่เมื่อกี้ผมอาจจะตายได้เลยนะครับ ต่อหนึ่งทีครับ โอเค รอครับรอ skill คาเฟ่เขาเล่นต่ออย่างนี้เขาก็น่าจะตายเรียบร้อย ผมรอครับ
ちまえ。
ประมาณนี้นะครับ เราจังหวะแรกเราต้องเข้าสุดนะ ต่อแต่เขาเจ็บก่อน เหมือนเดิมครับผมเมื่อกี้สองหนึ่งปาดแล้วก็หนึ่งออก ถ้าเขาจะเล่นต่อแล้วก็รอ skill โหลด แล้วก็มี ulti ด้วยเมื่อกี้เองก็ได้นะ เล่นประมาณนี้นะครับไม่ต้องเข้าสุดมาก fight แรกช็อตแรก เน้นเข้าออกเข้าออกก่อนนะ อันนี้คือ step ที่ Nakroth ควรจะมีนะ ใช้ความพิวเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวผมจะออกเป็นดาบถึกแล้วกันเนาะตอนนี้ เกมก็ทรงๆนะครับ เล่นยากอยู่นะ คาเฟ่เขาก็ค่อนข้างจะเกิดนะครับ ยิงแรงมาก ริปโป้เขาออกมาทำ wave คนเดียวนะครับ อาจอาจจะมีลิงอยู่แถวนี้นะ เราเรียกเพื่อนมาเลย ต่อไปทีหนึ่งโอ้ยตกใจลิง โอเค มีลิงอยู่ด้วย ไม่เป็นไรครับ เราเรายังพิวอยู่ เราไม่ต้องเข้าสุดนะ ปาดหนึ่งทีแล้วก็กด skill โอเค เมื่อกี้ผมกดดาบเพราะว่ากันเขาจะสวนนะครับ เพราะเมื่อกี้ ถ้าเขาสวนผมแล้วกด ulti นี่ผมอาจจะล่วงได้เลยก็เลยเอาช่วยไว้ก่อนนะ กดดาบเลยนะครับ เห็นเขาโผล่ตัวเดียวแล้วก็เรียกเพื่อนมาปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าเกมเรานำเนาะ แต่เพื่อนเราใส่แล้วครับจังหวะนี้เรียบร้อยสิผมล่วงยีน่าเข้าไปหนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อสามยังไงเราจะไม่รอดโอเค ดักครับ น่าจะมีคนมาละเขาเหลือแค่สองตัว ตัดเลสเลยครับ เราดูข้างบนนะครับ เราไม่ต้องรีบโผล่นะครับ ถ้าเป็นจังหวะแบบเนี้ย เราไม่ต้องรีบโผล่ไปใช้คลิปนะครับ เราจะบางๆอย่างเช่นมวย อย่างเช่นลิงเขาโผล่มานะ เพราะของเรานำนะครับ เราสามารถ burst เขาตายชุดเดียวได้นะครับ รอ จนกว่าเขาจะโผล่ map นะ โอเคเขาเขาโผล่นู่นละ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
อาจจะซื้อ ulti ได้นะครับ
余裕だ。
โอเคเขากด ulti ใส่ผมแล้ว โอเค ผมซื้อ ulti โอเมนได้ เกือบตายเหมือนกันนะครับเนี่ย คือโอเมนเขาจับตอนผม ulti ตลอดเลยนะ อุ้ยเสียเวลาเรา double kill แต่ก็โดนลิงเก็บอยู่ดีนะครับ ลิงดักแถวนี้ไหม ดูดเลือดคลิปไปครับ เราไม่ต้องกลับบ้านนะ เพราะเราเอา rune ดูดเลือดมานะครับ รอครับ ลิงน่าจะดักสักที่หนึ่งนะตอนนี้ ปุ๊บหาเลยครับ หาเลยตอนนี้เงินเราเยอะ nakroth ถ้าเกมนำเนี่ยมันจะมีอิสระในการเล่นนะครับ เราจะไปไหนก็ได้นะ ไม่ต้องกลัวโดนดักฆ่านะครับ เพราะเราเกิดละ ดาบถึกผมก็มีนะ ลิงน่าจะ burst ผมไม่ตายนะ เพราะว่าผมมีดาบถึกกับรองเท้าเกราะนะครับ ตี dark ได้ โอเค รัดได้ครับ อุ้ย โอ้ย เยอะเยอะเยอะอู้เยอะมากเยอะมาก อุ้ยสี่ตัวสี่ตัวนะครับเมื่อกี้คิดว่ามีคาเฟ่ตัวเดียวนะ ผมก็แบบคิดอยู่ว่า คาเฟ่เขากล้าเล่นแปลกๆนะช็อตเมื่อกี้ ที่จริงคือแบบมีเยอะนะ มีลิงอยู่ตรงข้างบนด้วย สี่ตัวนะครับเมื่อกี้ มวยโผล่ล่างนะครับ เดี๋ยวเรามารอตรงนี้นะ เผื่อแบบมวยจะมาตีคลิปหรือว่าเดินผ่านแถวๆนี้
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられ
เคลียร์ wave เลยครับ เคลียร์ wave แล้วออกเลยนะครับ เพราะว่าเขาหายหมด map แล้ว เราอย่าฝืนเล่นต่อนะ ไม่งั้นอาจจะโดนปิดได้นะครับ แล้วก็อาจจะพลาดได้ ค่อยๆเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปรอตีฟ้านะ
俺たちの次元の力。
源は同じなんだ。
ลากมาตรงนี้นะครับ เผื่อแบบจะมีลิงหรือมวยดักอยู่ play safe เล่นแบบ play safe นะ เพราะเราไม่เห็นว่าเขาอยู่ตรงไหน อุ๊ยอุ๊ยลิงมา นั่นไง อย่างนี้เขาน่าจะไม่รอดนะครับ ทุบผมไม่เข้านะ เมื่อกี้ผมมีรองเท้าเกาะ ปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้คือความชะล่าใจนะครับ ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะมาละ ก็เลยไม่ได้ลากฟ้าเข้า เข้าพุ่มนะเมื่อกี้ คาเฟ่โผล่แถวๆนี้นะครับ เมื่อกี้ โห อย่างนี้เล่นยากนะ ปาดทีนึงแล้วก็ออกก่อนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แรงแรงแรง สไลด์มาอย่างนี้ จริงๆช็อตเมื่อกี้ผมควรจะไปทำบนนะเมื่อกี้ คิดไม่ทันนะ ถ้าช็อตเมื่อกี้ยังไงเรา fight เราไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ เห็นปะคือผมมา fight เมื่อกี้คือผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ แทนที่ผมจะได้ไปทำเลนบน ถ้าผมทำเลนบนเมื่อกี้อาจจะได้ป้อมเลยนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้ สามสี่ ตัวเลยเนาะ รอครับ อย่างนี้เอามวยก่อนนะ โอเค ยีน่าเราหน้าคาเฟ่อยู่ การตัดสินใจเล็กๆน้อยๆมันก็ส่งผลต่อเกมเยอะนะ ถ้าช็อตเมื่อกี้ผมแบบไปทำ wave บนแล้วได้ป้อมบนมานี่ เงินทีมเราก็จะโดดขึ้นมาเลยนะครับ ถึงเราจะแพ้ fight แต่เราก็ได้ป้อมอะไรประมาณนี้เนาะ อุ้ยเน็ตผม ping เน็ตผม ping อุ้ยอุ้ยอุ้ยเน็ตผม ping เน็ตผม ping ping จังหวะเข้าพอดีเลย แต่ลิโป้เขากด ulti แล้วนะ เขาไม่ดับถึกนะครับ ผมสู้เขาไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย เพราะของเขาก็เท่าๆกับผมแล้วนะ
そもそも無理な話。
สู้ลิโป้ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ ถึงเกมตามก็สู้ยากอยู่ดีนะ โอเคครับ เพื่อนเราได้ลิง อย่างนี้น่าจะได้กอดนะ เขาตายหมดละ เดี๋ยวเรารอขายรองเท้านะ เราออกก่อเกิด ลิโป้อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวกดพานิชเขาอยู่ข้างล่างแล้ว โผล่แล้วหนึ่ง ตายหนึ่ง แต่ว่าเหลือสามที่ยังมุดพุ่มอยู่ โผล่แล้วตรงนี้ โอเคครับ ได้กอด พยายามดู timing เขาดีๆเนาะ ปุ๊บ โอเค เขากด ulti ไปแล้ว ปาดก่อนนะ ปุ๊บ หนึ่งที งัดให้เพื่อนหนึ่งที แล้วก็ออกมา ปาดหนึ่งที ปาดไม่ทัน อู้มัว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  โอเคครับ ล่วง คาเฟ่กด ulti แล้ว อย่างนี้ผมได้คาเฟ่นะ ปึ๊บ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  กดดับถึกครับ โอเค แบบนี้ก็น่าจะจบได้เลยนะครับ ลิโป้ โอเค ได้ลิโป้มา เหลืออะไรอะ เหลือลิงตัวเดียวนะครับ น่าจะทำอะไรยากแล้ว ลิงตัวที่กันป้อมยากอยู่แล้ว รอครับ เดี๋ยวรองัดให้เพื่อนนะ กดดันลิงเลยครับผม ใส่ skill ใส่เลย
みんなやっちまえ。
ตีลมครับผม โอเค จี ครับ ก็ประมาณนี้นะครับการ combo Nakroth แล้วก็เทคนิคการเล่นเล็กๆน้อยๆการเดินเกมเบื้องต้นเนาะ อันนี้ก็เป็น patch ใหม่นะครับ ก็อยู่ในคอมอยู่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่น Nakroth patch ใหม่เนาะปรับมามันก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็สามารถลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ